ปรับหน้าเว็บไซต์ให้ติด SEO แบบไม่ต้องแก้โค้ดทำยังไงกันนะ เรามาดูกันในคลิปนี้ค่ะ การปรับหน้าเว็บไซต์หรือทำ On Page Optimization นะคะ คือการปรับให้หน้าเว็บไซต์ของเรามีสิ่งที่ทาง Google Bot เนี่ยชอบ เพื่อให้บอทช่วยดันหน้าเว็บไซต์ของเราขึ้นหน้าแรกเร็วๆ วิธีการปรับหน้าเว็บไซต์ง่ายๆนะคะ มี 2 อย่างที่ไม่รู้โค้ดก็สามารถทำได้ค่ะ ได้แก่อย่างแรกค่ะ เรียง H ให้ดี H ก็คือ header นะคะ ในการทำบทความหรือการเรียงหน้าในเว็บไซต์นั้นมีส่วนช่วยอย่างมากนะคะ ที่ทำให้บอทอ่านเนื้อหาเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้น โดย H หรือก็คือ header หรือคือหัวข้อต่างๆ เวลาเราทำบทความเนี่ย H1 ส่วนมากจะเป็นชื่อบทความนะคะ หรือก็คือชื่อหน้าเว็บไซต์นั้นๆ H2 จะเป็นหัวข้อในบทความ หากมีหัวข้อย่อยก็ให้ใช้ H3 H4 H5 H ต่อๆไป ที่เรียงลำดับตามไปเรื่อยๆ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราสามารถอ้างอิงการพิมพ์งานใน Microsoft Word ได้เช่นกันค่ะ ตัว header ตัวนี้มีเทคนิคการใช้เหมือนกันเลย เนื่องจากมีการจัดเรียงคล้ายกันนะคะ ถ้าเรามองให้เห็นภาพนะคะ ตัวนี้ H1 ก็คือชื่อไฟล์เนาะใน Microsoft Word ส่วน H1 ของในเว็บไซต์เนี่ยก็คือตัวหน้าเว็บไซต์ชื่อของเว็บไซต์นั้นๆ H2 คือหัวข้อที่อยู่ในสารบัญ H2 ในเว็บไซต์ก็คือหัวข้อในที่ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ H3 ก็จะเป็นหัวข้อย่อยของ H2 H4 ก็จะเป็นหัวข้อย่อยของ H3 เป็นต้นค่ะ อย่างเงี้ยก็จะไปเรื่อยๆ ตามลำดับนะคะ อันเนี้ยเราไม่ต้องรู้โค้ดเราก็สามารถทำได้เนาะ มันคือการเขียนบทความของเราเอง เป็นการปรับตัวอักษรที่เราทำนั่นเองค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ การเปลี่ยนชื่อรูป รู้ไหมคะว่าการเปลี่ยนชื่อรูปเนี่ยมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะสำหรับเวลาเรา search หาคำเพราะบางทีเรามีรูปประกอบเยอะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้คำที่เกี่ยวข้องเลยอะ Google Bot นะคะ เป็นบอทที่อ่านได้เฉพาะเทคหากบทความเรามีรูปประกอบ Google Bot ก็จะเหมือนคนตาบอดที่อ่านไม่เจอเนาะเขาก็จะข้ามเป็นอ่านเทคไปแล้วก็ข้ามรูปข้ามรูปข้ามรูปไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีรูปเราก็ต้องใช้รูปให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยการเปลี่ยนชื่อรูปนะคะ ให้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เรากำลังนำเสนออยู่ และสามารถใส่ keyword ที่เราต้องการลงไปในรูปพวกนั้นได้ด้วยนะคะ การเปลี่ยนชื่อรูปควรทำนะคะ เมื่อลงรูปค่ะ เพราะว่าส่วนมากเนาะถ้าเราทำบทความเราก็ทำในตัว CMS CMS นะคะจะมีช่องในการเปลี่ยนชื่อรูป เปลี่ยนชื่อเขาเรียกว่า ALT image ให้เราได้นะคะ หรือว่าบางที่ก็จะเป็น ALT text จะมี topic แล้วก็มีตัว description ให้เราสามารถเปลี่ยนได้ในนั้นเลย เราไม่ต้องมานั่ง rename แต่ละรูป คือเราอัปโหลดเข้าไปในตัว CMS แล้วเราก็ไปเปลี่ยนในนั้นทีเดียวได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นรูปม้า สมมติเราเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับม้าไว้ โอ้ม้ามีกี่สายพันธุ์ม้าดีอย่างงู้นม้าดีอย่างนี้ วิธีการเลี้ยงม้า แล้วเราก็มีรูปม้าเยอะแยะเลยค่ะ แล้ว keyword ที่เราต้องการก็เป็นม้าเนาะ ดังนั้นถ้ารูปเราไม่ได้ใส่ keyword เข้าไป หรือไม่ได้อธิบายให้ทางบอทเข้าใจว่ามันคืออะไรเนี่ย บอทก็จะอ่านเทคแล้วก็ข้ามรูปม้าทั้งหมดของเราไป ดังนั้นค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ รูปทุกรูปที่เรามีอยู่ในเว็บไซต์ใส่ ALT image หรือ ALT text เข้าไปด้วยค่ะ